พร้อมในการรับมือสาธารณภัยที่จังหวัดน่านกันบ้างนะคะพลโทอานนท์เพชรคำค่ะหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกตรวจเยี่ยมศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ที่ทำงานร่วมกับฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ชมรมพารามอเตอร์น่านนะคะมีการชมการสาธิตช่วยเหลือกู้ชีพผู้ป่วยจากอุบัติเหตุหมู่เพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่ด้วยเนื่องจากว่าจังหวัดน่านเนี่ยเขาบอกว่ามีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สูง
ครับ
มีแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำหลายสายซึ่งก็เกิดความแปรปรวนที่ทำให้เกิดความเสี่ยงภัยเกิดภัยพิบัติได้ภัยพิบัติเนี่ยก็มีหลากหลายเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ไม่ว่าเป็นน้ำท่วมนะดินโคลนถล่มพายุฤดูร้อนพายุลูกเห็บรวมไปถึงปัญหาจากไฟป่าเรื่องของหมอกควันด้วยการเตรียมยุทโธปกรณ์แล้วก็อุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยรวมไปถึงการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเนี่ยนะครับถือว่าเนี่ยเป็นการเพิ่มทักษะนะทำให้พร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีการซ้อมนี่มีส่วนสำคัญนะ
อืม อืม ค่ะ
อย่าทำเป็นเล่นๆไปนะอย่างเช่นซ้อมหนีไฟเนี่ยบนตึกเนี่ยแต่ละออฟฟิศเขาจะมีเลยนะกี่วันซ้อมทีกี่เดือนซ้อมทีเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญว่าเวลามีเกิดเหตุขึ้นเนี่ยเราจะมีแผนในการเผชิญเหตุและรับมือกันอย่างไรอันนี้เหมือนกันเขาก็ซ้อมเพื่อว่าเอ๊ะถ้าเกิดเกิดเหตุอย่างนี้เกิดไฟไหม้ไปช่วยแล้วจะเป็นยังไงต้องปฐมพยาบาลยังไงของแบบนี้ถ้าไม่ฝึกมันจะไม่คุ้นมือมันจะไม่ชินมือ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ฝากเตือนกันหน่อยนะคะก็ใกล้เข้าสู่ในช่วงของปิดเทอมและ
ครับ
ปิดเทอมใหญ่ฤดูร้อนแบบนี้เด็กๆหลายคนก็
น้องๆเล่นน้ำไหม
บางทีก็ไปเล่นน้ำนี่แหละอันนี้ที่
ครับ